Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 81 แอบขุด ในสายตาของเย่เทียนเขาสามารถมองเห็นพรสวรรค์ของหยุนเฟิงได้อย่างชัดเจน มนุษย์ หยุนเฟิง พรสวรรค์ในการบ่มเพาะ หลุดพ้น พรสวรรค์คมดาบวายุ สูงสุด พรสวรรค์ความเร็ว ปานกลาง ข่าวลือภายนอกก็คือหยุนเฟิงมีพรสวรรค์ด้านความเร็วขั้นต้น แต่ตอนนี้พรสวรรค์ด้านความเร็วของหยุนเฟิงกลายเป็นระดับกลาง แม้ว่าระดับเริ่มต้นและระดับกลางจะห่างกันเพียงระดับเดียวแต่ความเร็วนั้นก็แตกต่างกันมาก พรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นสามารถเพิ่มความเร็วได้เพียงสามเท่าแต่พรสวรรค์ความเร็วปานกลางสามารถเพิ่มได้ถึงห้าเท่า ยกตัวอย่างเช่นหากหยุนเฟิงมีความเร็วห้าเท่าของความเร็วเสียงพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นจะทำให้เขามีความเร็วเหนือเสียงสิบห้าเท่าแต่หากเป็นพรสวรรค์ด้านความเร็วปานกลางความเร็วของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นเหนือเสียงยี่สิบห้าเท่าซึ่งมันส่งผลแตกต่างกันอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้ความแตกต่างระหว่างความเร็วเหนือเสียงสิบห้าเท่าและยี่สิบห้าเท่ามันจึงเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ราวสวรรค์และโลก หยุนเฟิงช่างโชคดีมากจริงๆไม่เพียงแต่เขาจะสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการบ่มเพาะของเขาไปยังระดับหลุดพ้นได้แต่เขายังยกระดับพรสวรรค์ด้านความเร็วจากระดับเริ่มต้นกลายเป็นระดับปานกลางอีกด้วยด้วยพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับปานกลางนี้คนของตระกูลเฮ่อเหลียนยากที่จะเอาชนะเขาได้ที่สำคัญหยุนเฟิงยังมีพรสวรรค์คมดาบวายุระดับสูงสุดซึ่งมันเพียงพอที่จะสามารถสังหารนักรบผู้เชี่ยวชาญทั่วไปได้ในพริบตา เย่เทียนพึมพำกับตัวเองแน่นอนว่าในบรรดาคนทั้งยี่สิบคนของตระกูลเฮ่อเหลียนย่อมมีคนที่แข็งแกร่งเช่นกันยกตัวอย่างเช่นเฮ่อเหลียนป้าผู้นั้นแข็งแกร่งมากเขาครอบครองพรสวรรค์พิเศษถึงสามชนิดพรสวรรค์ในการสอดแนมระดับกลางพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับเริ่มต้นและพรสวรรค์หอกดินระดับสูง หากพูดถึงความแข็งแกร่งแล้วเฮ่อเหลียนป้าผู้นี้ก็แข็งแกร่งมากความสามารถของเขาเป็นรองแค่อัจฉริยะด้านการต่อสู้อย่างหยุนเฟิงเท่านั้น หลังจากเย่เทียนกวาดสายตามองเล็กน้อยเขาก็หยุดสนใจการต่อสู้ตรงหน้าเพราะตอนนี้เขายังมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำ ทักษะการรับรู้มิติของเขาขยายออกไปยังใต้ดินอย่างต่อเนื่องเพื่อสำรวจสายแร่หินปราณ ทันใดนั้นพลังมิติของเยเทียนก็ตรวจพบสัตว์อสูรขนาดใหญ่สัตว์อสูรตัวนี้อยู่ลึกลงไปใต้ดินห่างจากเขา สี่ร้อยยี่สิบ เมตรซึ่งมันยังคงอยู่ในระยะการตรวจสอบของพรสวรรค์ในการคัดลอก ประเภทตัวนมพรสวรรค์ทางสายเลือดสุดยอดพรสวรรค์ในการป้องกันปานกลางพรสวรรค์ในการซ่อนตัวใต้ดินปานกลางพรสวรรค์ด้านความแข็งแกร่งปานกลางสัตว์อสูรตัวนี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆมันมีพรสวรรค์พิเศษถึงสามชนิดหนึ่งในนั้นยังเป็นพรสวรรค์ในการซ่อนตัวหากต้องสู้กับมันในโพรงใต้ดินแม้แต่นักรบผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งกว่ามันก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ ในที่สุดเย่เทียนก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเฮ่อเหลียนป้าถึงไม่ได้เอาหินปราณเหล่านี้ไปในช่วงเวลาที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในเขตแดนลับถึงสิบปีที่แท้เขาก็ไม่สามารถเอาชนะตัวนิ่มตัวนี้ได้ นักรบผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เฝ้าอยู่ตรงทางเข้าใต้ดินน่าจะเป็นทางเข้าที่พวกเขาต้องการที่จะไปขุดหินปราณขึ้นมาหากเราลอบเข้าไปขุดมันจากเส้นทางนี้พวกมันจะต้องรู้ตัวอย่างแน่นอน ทักษะเคลื่อนย้ายพริบตานั้นน่ากลัวก็จริงเย่เทียนสามารถเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่ต้องการได้แต่ทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาไม่สามารถผ่านชั้นดินหนาๆนี้ได้หากเขาลอบเดินผ่านทางเข้าไปทางจุดนี้โดยตรงเขาจะต้องถูกพบตัวอย่างแน่นอน หากพรสวรรค์ด้านมิติของเย่เทียนอยู่ในระดับที่สูงกว่านี้มันก็อาจจะเป็นไปได้แต่ตอนนี้เขาทำได้เพียงล้มเลิกความคิดนี้ไป เย่เทียนพยายามคิดหาวิธีแต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรดี เสี่ยวจือเจ้ารู้เส้นทางอื่นที่จะไปยังสายแร่หินปราณหรือไม่ เย่เทียนตบกันสีม่วงของเสี่ยวจือและถามนายท่านช่างอันธพาลนักเสี่ยวเจาพ่นลมออกจมูกอย่างไม่พอใจและกล่าวต่อ เสี่ยวจือรู้อีกเส้นทางหนึ่งมันเป็นอุโมงค์ใต้ดินที่ถูกขุดโดยตัวนิ่มเพราะตัวมันนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ใต้ดินตลอดเวลาบางครั้งมันก็ออกไปล่าสัตว์อสูรตัวอื่นข้าเลยบังเอิญพบทางเข้านี้ บังเอยอเหรอเย่เทียนเดาว่าเสี่ยวจอต้องชอบหินปราณมากแน่ๆดังนั้นนางจึงคิดหาวิธีเพื่อที่จะได้มันมาแต่ด้วยความแข็งแกร่งของมันยังอ่อนแอกว่าตัวนิ่มมากมันจึงทำเช่นนั้นไม่ได้ มันอยู่ที่ไหนเย่เทียนถามเสี่ยวจือชี้ไปยังที่ไกลๆหลังจากเย่เทียนรู้ทางเข้าที่แน่นอนเขาก็รีบขยับตัวออกไปทันที ระยะทางที่เย่เทียนสามารถเคลื่อนย้ายพริบตาได้นั้นคือ หนึ่งพัน เมตรแต่หากใช้ตรามิติวางตำแหน่งไว้เขาสามารถเคลื่อนย้ายพริบตาได้ราว สองพัน เมตร ระยะ หนึ่งพัน เมตรอยู่นอกระยะการตรวจสอบพลังจิตของผู้ฝึกยุทธเหล่านั้นแล้วบวกกับเย่เทียนที่สามารถย้ายตำแหน่งได้อย่างรวดเร็วไม่มีทางที่ใครจะสังเกตเห็นร่องรอยของเย่เทียนได้ง่ายๆเย่เทียนมาถึงสถานที่ที่เสี่ยวจือบอกที่นี่คือทะเลสาบขนาดเล็กนายท่านที่ด้านล่างของทะเลสาบมีอุโมงค์เชื่อมต่อกับพื้นที่ใต้ดินพื้นที่ใต้ดินตรงนั้นเชื่อมต่อกับในอุโมงค์ที่ตัวนิ่มขุดไว้ เสี่ยวจอกล่าวที่จริงแล้วแม้เสี่ยวจอไม่บอกเย่เทียนก็สัมผัสถึงอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดิน ว่าเอ้ยตัวนิ่มตัวนี้หาที่ซ่อนได้ดีจริงๆถ้าไม่มีเสี่ยวลื่นนำทางต่อให้เรามีทักษะการรับรู้มิติก็ไม่มีทางหาสถานที่เช่นนี้เจอ เย่เทียนอุทานออกมาจากนั้นเย่เทียนก็พาเสี่ยวจอลงไปในทะเลสาบและเคลื่อนตัวไปตามอุโมงค์ใต้น้ำจนไปถึงอุโมงค์ที่ตัวนิ่มขุดไว้ ในเวลานี้เขาก็ได้พบเส้นทางมากมายซับซ้อนราวกับเขาวงกตใต้ดินที่สามารถนำทางไปที่ไหนก็ได้ แต่ถึงแม้อุโมงค์เหล่านี้จะเป็นเขาวงกตที่ซับซ้อนภายใต้การรับรู้มิติของเย่เทียนมันไม่เป็นปัญหาเลยแม้แต่น้อย ไปกันเถอะเย่เทียนให้เสี่ยวอนำทางและค่อยๆเข้าใกล้สายแร่หินปราณ ความเข้มข้นของพลังปราณที่นี่สูงกว่าข้างนอกหลายเท่า เย่เทียนตระหนักได้ทันทีว่าเขาเข้าไปสายแร่หินปราณแล้ว คือมอตรงนี้มีหินปราณอยู่ก้อนหนึ่งระหว่างทางเย่เทียนก็พบหินปราณอยู่ด้านหลังของผนังอุโมงค์ หินปราณก้อนนี้ทั่วทั้งก้อนเป็นสีขาวมันแผ่กระจายคลื่นพลังปราณที่เข้มข้นออกมาอย่างต่อเนื่อง หินปราณก้อนนี้รวบรวมพลังปราณจำนวนมากเอาไว้มิน่าละมันถึงได้ราคานัก เย่เทียนพยายามค่อยๆขุดหินปราณออกมาอย่างระมัดระวังเพราะเขากลัวว่าตัวนิ่มจะรู้ตัวเขาไม่อยากให้มันเกิดเหตุวุ่นวายขึ้น ต้องบอกว่าชั้นหินที่นี่แข็งแกร่งมากเห็นได้ชัดว่าภายใต้การหล่อเลี้ยงของพลังปราณทำให้หินที่นี่เปลี่ยนไปเช่นกันคนทั่วไปคงไม่สามารถแม้แต่จะขุดผงหินออกมาได้แม้แต่นิดเดียวแอกรับ เสียงนั้นแผ่วเบาดังขึ้นหินปราณก้อนแรกถูกเย่เทียนขุดขึ้นมาได้สำเร็จจากนั้นเย่เทียนก็เก็บไว้ในมิติส่วนตัวแล้วค้นหามันต่อไป ไม่นานเย่เทียนก็พบหินปราณมากกว่าสิบก้อนและขุดมันออกมาทั้งหมด การต่อสู้ใกล้จะจบลงแล้วด้วยความสามารถในการรับรู้มิติของเย่เทียนเขาสามารถตรวจสอบสถานการณ์ข้างนอกได้ตลอดเวลา ภายใต้พลังอันมหาศาลของหยุนเฟิงคนของตระกูลเฮ่อเหลียนต่างถูกสังหารลงทีละคนแม้ว่าพวกเขาจะร่วมมือกันพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานหยุนเฟิงได้เลยและในตอนนี้หยุนเฟิงก็ฆ่าคนของตระกูลเฮ่อเหลียนไปแล้วมากกว่าสิบคน ถ้าตระกูลเฮ่อเหลียนถูกสังหารไปจนหมดหยุนเฟิงไม่มีทางปล่อยสายแร่หินปราณไปแน่ปล่อยให้เขาพัวพันกับตัวนิ่มแล้วฉวยโอกาสนั้นขุดหินปราณให้ได้มากที่สุด เย่เทียนวางแผนคร่าวๆและยิ้มออกมาอย่างมีความสุข ในความเป็นจริงเขามีความสามารถพอที่จะกำจัดคนเหล่านี้รวมทั้งหยุนเฟิงเพื่อให้เขาสามารถขุดหินปราณได้อย่างสะดวกแต่เย่เทียนก็ไม่ได้เลือกที่จะทำเช่นนั้นเพราะนั้นขัดต่อเจตจำนงของเขาเย่เทียนไม่ใช่คนที่จะสังหารใครโดยไม่มีเหตุผลมากพอ สิบเอ็ดก้อน สิบสองก้อน สิบสามก้อน ยี่สิบก้อนเย่เทียนมีความสุขกับการเก็บเกี่ยวหินปราณอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีใครรู้ตัวเลยทั้งสัตว์อสูรตัวนิ่มและผู้ฝึกยุทธที่กำลังต่อสู้กันด้านนอก ตอนนี้หยุนเฟิงเองก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเช่นกันในฐานะนักรบผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเฮ่อเหลียนพวกเขาล้วนต้องมีไพ่ตายไว้ใช้ในยามวิกฤตการจะฆ่านักรบผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเฮ่อเหลียนทั้งหมดโดยไม่ได้รับบาดเจ็บนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ด้วยพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับปานกลางของหยุนเฟิง คนของของตระกูลเฮ่อเหลียนไม่มีความหวังเลยที่จะหลบหนี สิบนาทีผ่านไป คนของตระกูลเฮ่อเหลียนก็เหลือแค่คนเดียวที่ยังยืนอยู่ได้ ซึ่งก็คือเฮ่อเหลียนป้า Comment for chapter บท